โดยทางผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยากรมชลประทาน นายธเนศสมบูรณ์ค่ะ ได้พูดถึงเขื่อนเจ้าพระยาที่วันนี้ระบายน้ำอยู่ที่ 2,700 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และเป็นปริมาตรสูงสุดที่เกิดจากฝนตกหนักระลอกก่อนหน้านี้ ทั้งในลุ่มน้ำปิง วังยมและน่าน ด้านท้ายเขื่อนตอนบน แม้ว่าเขื่อนจะยังคงมีศักยภาพในการรองรับน้ำค่ะ แต่เมื่อฝนตกลงมาท้ายเขื่อน น้ำมันก็เลยไหลลงสู่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างรวดเร็วนะคะ
ก่อนหน้านี้หลายคนเห็นตัวเลขการระบายน้ำ 2,300 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ยก็เริ่มหวั่นใจแล้ว
ค่ะ
สักพักเพิ่มเป็น 2,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแต่ว่าล่าสุดเนี่ยขึ้นไปที่ 2,700 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้วนอกจากนี้นะครับยังวางแผนบริหารจัดการน้ำเพื่อรองรับพายุคาแมกีนะครับที่กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยระบุว่าจะส่งผลให้เกิดฝนตกทั่วไทยด้วยการแบ่งน้ำเข้าระบบชลประทาน2ฝั่งด้านเหนือเขื่อนให้มากที่สุดครับเพราะว่าหากระดับน้ำหน้าเขื่อนสูงเกินเกณฑ์ควบคุมเนี่ยจะทำให้เกิดน้ำล้นตลิ่งพื้นที่ริมน้ำในจังหวัดเหนือเขื่อนด้วยแล้วผลกระทบก็จะกว้างขึ้นโดยขณะนี้ครับได้แจ้งสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติขอขยายกรอบการระบายน้ำเอาไว้นะเผื่อในกรณีที่จำเป็นแต่จะพยายามตรึงเอาไว้ที่อัตรา 2,700 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพื่อไม่ให้พื้นที่ลุ่มเจ้าพระยาตอนล่างได้รับผลกระทบเพิ่มเพราะก่อนหน้านี้ต้องยอมรับว่าหลายจังหวัดในพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยาตอนล่างเนี่ยเขาอ่วมกันไปนานแล้วไง
ค่ะ หลายเดือนนะบางพื้นที่แช่น้ำนาน 2-3 เดือนแล้วครั้งนี้น้ำมาเยอะอีกแล้ว
ครับ
ปรับการระบายน้ำเพิ่มนะคะโดยผลจากการที่เขื่อนเจ้าพระยาปรับเพิ่มการระบายน้ำค่ะและนี่เป็นคลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้ได้อยู่ที่จังหวัดชัยนาทในอำเภอสรรพยานะคะบันทึกได้เมื่อเวลา 2:00 นที่ผ่านมาจนถึงช่วงเช้าระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มขึ้นสูงจากเดิมกว่า 37 เซนติเมตรค่ะแล้วชาวบ้านเขาบอกว่าตอนแรกก็เตรียมพร้อมแล้วนะตั้งคันกระสอบทรายเอาไว้กะว่าน้ำไม่เข้าแน่ๆแต่ปรากฏว่าน้ำมันมาเยอะมาเร็วนะคะทำให้กระสอบทรายมันพังหลายจุดน้ำไหลเข้าท่วมหมู่บ้านอย่างรวดเร็วตั้งแต่ 2:00 นจนถึง 6 โมงเช้าน้ำยังคงไหลแรงแล้วก็ทะลักเข้าท่วมหมู่บ้านอย่างต่อเนื่องค่ะชาวบ้านเขาก็เลยต้องรีบขนย้ายข้าวของขึ้นที่สูงแล้วก็ขึ้นไปอาศัยอยู่บนชั้น2ของบ้าน แต่ก็ยังกลัวอยู่นะคะชั้น2เนี่ยจะปลอดภัยไหม มันมาเร็วมาแรงแบบนี้ไม่รู้ว่ามันจะหยุดมาแบบนี้เมื่อไหร่นะคะกระสอบทรายก็โดนน้ำพัดพังเพิ่มอีกหลายจุดค่ะและตอนนี้เทศบาลก็ประกาศให้ชาวบ้านอีกหลายหมู่บ้านรีบขนย้ายสิ่งของขึ้นบนที่สูงด้วยนะคะ
เรียกได้ว่าคืนเดียวชีวิตเปลี่ยนอะตื่นมาน้ำท่วมเลย
ใช่ ค่ะ
นะฮะส่วนแม่น้ำเจ้าพระยาครับยังเพิ่มปริมาณอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งนี้น้ำจากจังหวัดนครสวรรค์และน้ำจากแม่น้ำสแกกรังจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยไหลไปรวมกันที่เหนือเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทมีปริมาณน้ำ 231 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้216 ลูกบาศก์เมตรแล้วก็ยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ไปดูอีกหนึ่งที่คุณผู้ชมจังหวัดอ่างทองนะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาคันกั้นน้ำบริเวณหมู่ 5 ตำบลโผงเพงอำเภอป่าโมกครับต้านทานแรงดันน้ำไม่ไหวพังทลายลงมาทีเดียวหลายจุดทีนี้น้ำก็ทะลักเลยนะฮะเข้าท่วมบ้านของประชาชนกว่า500หลังคาเรือนอย่างรวดเร็วชาวบ้านเนี่ยต้องบอกว่าขนย้ายข้าวของกันแบบชุลมุนนะชีวิตก็ต้องเอาตัวให้รอดด้วยข้าวของที่พอจะหยิบจับได้เนี่ยก็เอาขึ้นมาอยู่บนถนนเพราะว่ามันสูงกว่าตัวบ้านนะครับเนื่องจากว่าน้ำเนี่ยไหลมาเร็วมากทหารจากกองพันทหารปืนใหญ่จังหวัดลพบุรีครับก็มาช่วยชาวบ้านป้องกันน้ำท่วมนะต้องฝ่ากระแสน้ำเข้าไปช่วยเหลือ2คุณยายอายุจะเกือบร้อยแล้วอ่ะ
ค่ะ อืม ค่ะคุณยายเสิร์ชอายุ 98 ปีแล้วก็คุณยายจองอายุ 96 ปีนะคะอยู่ในบ้านจุดที่คันกั้นน้ำมันพังพอดีโดยทหารก็ช่วยออกมาอย่างทุลักทุเลแต่ก็ปลอดภัยค่ะนี่ต้องช่วยกันอุ้มคุณยายแบบนี้เลยนะคะเพราะว่าคุณยายก็อายุเกือบ100 ปีแล้วแล้วก็ช่วยชาวบ้านขนย้ายทรัพย์สินออกมาอยู่บนที่สูงมีการตั้งเต็นท์เอาไว้รอด้วยนะคะโดยเจ้าหน้าที่คาดว่าทั้งหมู่ 5 หมู่ 6 ในตำบลโผงเพงจะถูกน้ำท่วมสูงกว่า 2 เมตร ต้องบอกคุณผู้ชมให้ระวังกันด้วยนะคะแล้วก็เตรียมขนย้ายสิ่งของกันด้วย ไปดูจังหวัดอุทัยธานีกันบ้างค่ะชาวบ้านกลุ่มชาติพันธุ์ 30 หลังคาเรือนรวมกว่า 100 คนที่อยู่กลางหุบเขาบ้านละว้าในอำเภอห้วยคดจังหวัดอุทัยธานีตอนนี้ต้องบอกว่าโดนตัดขาดจากโลกภายนอกคุณผู้ชมเห็นจุดนี้ไหมคะ
โอ้โหพังลงมาเลยอ่ะ
นี่ พังลงมาเลยนะคะไม่มีทางเข้าออกหมู่บ้านเพราะว่าถนนที่อยู่บนฝายกั้นน้ำอีซ่าหรือว่าฝายหลวงพ่อวิชาค่ะจุดนี้เนี่ยมันเคยเป็นถนนที่สามารถข้ามไปข้ามมาระหว่างลำห้วยได้
ครับ
ปรากฏว่าถูกน้ำป่าซัดจนฝายกั้นน้ำพังเสียหายนะคะแล้วก็ร่วงลงไปในน้ำแบบนี้โดยพังไปตั้งแต่เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายนที่ผ่านมาชาวบ้านเดือดร้อนมากเพราะว่าออกไปไหนไม่ได้เลยโดยเฉพาะผู้ป่วยกับหญิงตั้งครรภ์ค่ะออกจากพื้นที่ไม่ได้เด็กนักเรียนก็ไปโรงเรียนไม่ได้เจ้าหน้าที่ต้องโรยตัวแบบนี้นะคะ เอาสลิงผูกเอาไว้
ครับ
ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนำอาหารแล้วก็เครื่องดื่มอุปโภคบริโภคไปให้กับชาวบ้าน
เราเห็นข้างล่างไหมฮะน้ำเนี่ยไหลแรงมากนะเหมือนน้ำตกเลยอ่ะ
โอ้ ใช่ค่ะ และนี่ไปแต่ละรอบเนี่ยก็ขนได้ไม่เยอะใช่ไหมคะคือถ้าไม่ใช้เจ้าหน้าที่ก็เนี่ยค่ะเป็นกระเช้าเป็นตะกร้า
โอ้โหดู ครับ นี่ ครับ
ข้ามไปดึงโหนข้ามไปนะคะอันนี้อาจจะปลอดภัยกว่า ไม่ต้องใช้คนแต่ว่าขนส่งได้ทีละน้อยนะคะ
ครับ ใช่ฮะด้านผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีนะครับคุณธีรพัฒน์คัชมาศนะฮะลงพื้นที่พร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ไขปัญหาเบื้องต้นเนี่ยมีมติให้ติดตั้งสะพานเบลลี่ชั่วคราวเพื่อให้ประชาชนสัญจรได้พร้อมกับเร่งสำรวจความเสียหายเพิ่มเติมครับเพื่อวางแผนซ่อมแซมถาวรต่อไป ก็คาดว่าจะขนย้ายสะพานเบลลี่เนี่ยเข้าพื้นที่ได้ภายในวันนี้นะฮะและใช้เวลาติดตั้งเนี่ยประมาณ 4-5 วันเนื่องจากภูมิประเทศมีความลาดชันและไม่ราบเรียบระหว่างนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังคงดูแลจัดส่งอาหารและสิ่งของจำเป็นให้กับประชาชนอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
นี่นะเดี๋ยวรอ 4-5 วันน่าจะสามารถสัญจรได้เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเหมือนกับตัดขาดเลยจากโลกภายนอก